ประกาศ ประกาศ ประกาศด่วนจาก เอ็น.เค.คาร์เซ็นเตอร์ ค่ะ คู่รักเพศทางเลือก LGBTQ ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อในการกู้ร่วม เพื่อทำการออกรถร่วมกันได้แล้ววันนี้
คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน
คู่รักเพศทางเลือก LGBTQ ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อในการซื้อรถร่วมกันได้แล้ววันนี้ เงื่อนไขจะเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ ในคลิปนี้แหละจ้ะ ดูต่อไป เนื่องด้วย เอ็น.เค.คาร์เซ็นเตอร์ ของเรานะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคู่รักเพศทางเลือก LGBTQ ที่ฝันอยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะคะ แต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่รายได้ไม่เพียงพอ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้คนในครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อ คุณแม่ หรือว่าพี่น้องร่วมสายเลือดนะคะ จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือการใช้สามีภรรยาในการกู้ร่วมกัน หากถ้าว่าเป็นคู่รักชายหญิงทั่วไปนะคะ ก็จะต้องใช้เอกสารยืนยันความสัมพันธ์เนอะนั่นก็คือทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ แต่ลูกค้าของเราอ่ะเป็นเพศทางเลือกเข้ามาปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่าจะยื่นเอกสารไม่ผ่านทำเรื่องไม่ผ่านเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะ วันนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วจ้ะ เพราะ เอ็น.เค.คาร์เซ็นเตอร์ ของเรานะคะ พร้อมช่วยสานฝันและร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะเติมเต็มความสุขให้กับคุณลูกค้าแล้วจ้า เงื่อนไขง่ายๆสำหรับทำการยื่นขอสินเชื่อเพื่อซื้อรถยนต์ร่วมกันของคู่รักเพศทางเลือก LGBTQ นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะ เซ็นรับรองความสัมพันธ์ว่าเราได้อยู่กินเป็นสามีภรรยากันจริงนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถทำการออกรถกับเต็นท์ เอ็น.เค.คาร์เซ็นเตอร์ ของเราได้แล้วจ้า